โค้งสุดท้าย PTS สองพันยี่สิบสาม ในการตัดสินชะตาทีมในโปรลีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Esports เก้าสิบ วินาที วันนี้ขอพาทุกท่านมาพบกับครึ่งทางของการแข่งขัน Leo PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบสาม เฟสหนึ่ง ในสัปดาห์สุดท้าย ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน ในหลาย ๆ ทีม เริ่มจะเห็นอนาคตของตัวเองชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ตารางคะแนนในตอนนี้เป็น Day Trade Gaming ที่กลับขึ้นมาครองจ่าฝูงอีกครั้ง และหากพวกเขาสามารถรักษาอันดับหนึ่งของตารางคะแนนไปได้อีก สาม วันที่เหลือของซีซั่นนี้ได้สำเร็จ พวกเขาจะกลายเป็นแชมป์ลีกไทย สาม สมัย พร้อมการันตีตั๋วเข้าสู่ พี จี เอส หนึ่ง แม้ช่องว่างของคะแนนจากอันดับ หนึ่งถึงเจ็ด จะห่างกัน แต่ สาม วันที่เหลืออยู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ สถานการณ์ในตอนนี้มีทีมที่ลุ้นตั๋วด้วยกันถึง เจ็ด ทีม ได้แก่ Day Trade Gaming E Arena Purple Mood Esport เอ็ม ไอ ที เอช Armory Gaming Q Confirm และ Attack All Around ส่วนโซนตกชั้นที่เห็นที่ชัดที่สุดในตอนนี้ก็คือ เอฟ ดับเบิลยู Esport อันดับ สิบหก ของตารางคะแนนตอนนี้ และโกเซนอีกทีมที่ยังก้าวไปไม่ถึง สองร้อย แต้ม แน่นอนว่าทีมอื่นกำลังทำแต้มทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ รวมถึง Back to Basic อี ทู ไนน์ Esport Gaming Sharper Esport แม้กระทั่ง Vampire Esport เองที่คะแนนตอนนี้ยังไม่พ้นจากโซนอันตราย ใกล้เข้ามาแล้วที่เราจะได้รู้ว่าแชมป์ของซีซั่นนี้จะเป็นทีมใด ทีมที่จะได้ครอบครองตั๋ว สอง ใบเพื่อไป พี จี เอส หนึ่ง และท็อป ห้า ที่จะได้ไปต่อใน PUBG Asia Super Cup รวมถึงทีมในโซนตกชั้น จะสามารถพลิกชะตากรรมของตัวเองได้หรือไม่ และนี่คือ Esports เก้าสิบ วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา ATTACKER Clan เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเรานะคะ